เวลาเราเห็นพวงมาลัย ไม่ว่าจะตามร้านดอกไม้ ในพิธีต่างๆ หรือแม้แต่แบบว่าแขวนหน้ารถยนต์นะคะ เคยสงสัยไหมคะว่าเบื้องหลังความสวยงาม กลิ่นหอมๆนั้น มันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่มากกว่าแค่ดอกไม้ร้อยเรียงกัน วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกเรื่องราวของพวงมาลัย จากข้อมูลที่เรามีกันนี่แหละค่ะ
ครับ น่าสนใจมากครับ เพราะพวงมาลัยนี่อยู่คู่กับคนไทยมานานจริง
ใช่ค่ะ เราจะคุยกันตั้งแต่เอ่อจุดเริ่มต้นในประวัติศาสตร์เลยนะคะ ไปจนถึงความหมายแล้วก็บทบาทของพวงมาลัยในสังคมไทยปัจจุบัน คือพยายามจะสำรวจกันให้รอบด้านเลย
ๆ อืม ดีเลยครับ
สิ่งที่น่าค้นหาก็คือทำไมพวงมาลัยถึงไม่ใช่แค่ของสวยๆ งามๆ แต่กลับฝังรากลึกในวัฒนธรรมในวิถีชีวิตคนไทยได้ยาวนานขนาดนี้ โอเค เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันดูค่ะ ถ้าดูจากประวัติศาสตร์ที่มีบันทึกไว้นะคะ พวงมาลัยนี่มีมานานมากๆเลย ย้อนไปได้ถึงนู่นสมัยสุโขทัยนู่นเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งดูเหมือนจะได้รับแนวคิดมาจากการใช้ดอกไม้บูชาในศาสนาพุทธ แล้วก็อาจจะมีอิทธิพลจากอินเดียด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ช่วงแรกๆเนี่ยถือเป็นของสูงเลยนะครับ ใช้ในพิธีกรรมสำคัญสำคัญในราชสำนักเป็นหลักเลย
อ๋อ ค่ะ
แต่จุดที่เอ่อที่น่าสนใจจริง ๆ คือยุคที่พวงมาลัยมีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลย ก็คือสมัยรัตนโกสินทร์ครับ โดยเฉพาะช่วงรัชกาลที่ ห้า ซึ่งเป็นยุคที่เอ่อศิลปะวัฒนธรรมหลาย ๆ ด้านเนี่ยเฟื่องฟูมาก
ค่ะ ยุคนั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเหรอคะ
มีข้อมูลที่ชี้ชัดเลยครับว่า สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีอ่ะพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ ห้า เนี่ยทรงมีบทบาทสำคัญมาก ๆ เลยครับ ในการส่งเสริม แล้วก็คิดค้นพัฒนารูปแบบการร้อยมาลัยให้มันซับซ้อนขึ้น วิจิตรสวยงามมากขึ้น จนกลายเป็นงานฝีมือชั้นสูงที่สตรีในวังหรือสตรีชั้นสูงนิยมฝึกปรือกันเลยทีเดียว
โห แสดงว่าไม่ใช่แค่ของใช้ในพิธีแล้ว แต่กลายเป็นเหมือนงานศิลปะ
ใช่ครับ เป็นศิลปะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความเป็นกุลสตรีในยุคนั้นด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือยกระดับขึ้นมาเลย แล้วจากจุดนั้นนะคะ มันแพร่หลายออกมาสู่คนทั่วไป กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันแบบที่เราเห็นทุกวันนี้ได้ยังไงคะ
ก็เอ่อด้วยความหมายที่ดีงาม แล้วก็รูปแบบการใช้งานที่มันหลากหลายมากๆเนี่ยแหละครับ พวงมาลัยเลยค่อยๆซึมซับเข้ามาอยู่ในวิถีชีวิตคนไทย ในแทบจะทุกโอกาสสำคัญเลย
จริงด้วยค่ะ พอนึกดูก็ใช้กันเยอะมากจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่พื้นฐานสุดๆ เลยก็คือ บูชาพระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ
ครับ อันนั้นหลักเลย
หรือมอบให้ผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์เพื่อแสดงความเคารพ อย่างวันแม่ วันครู วันสงกรานต์นี่เห็นชัดเจนมาก
ครับผม
แล้วก็ยังใช้ต้อนรับแขกคนสำคัญ ใช้ในงานมงคลอย่างงานแต่งงาน งานบวช
ใช่ครับ
หรือแม้แต่ที่เราเห็นบ่อยๆ ตามท้องถนน คือแขวนไว้หน้ารถยนต์ อันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อเข้ามาเกี่ยวด้วย
ถูกต้องครับเรื่องความเชื่อเรื่องความปลอดภัย แคล้วคลาด ก็เป็นอีกมิติหนึ่งของการใช้งานพวงมาลัยแล้วถ้าเรามองลึกลงไปอีกนิดนะครับ ความงามกับการใช้งานที่หลากหลายเนี่ยมันผูกอยู่กับความหมายเชิงสัญลักษณ์ของดอกไม้แต่ละชนิดด้วยนะ
อ๋อ ค่ะ
คือไม่ใช่แค่เลือกดอกไม้สวยๆมาร้อย แต่ว่าเลือกเพราะความหมายที่เป็นมงคลของมัน
อย่างเช่นดอกมะลิที่เราคุ้นกันดีที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ดอกมะลินี่ชัดเจนเลย สื่อถึงความรักที่บริสุทธิ์ ความดีงามที่ไม่เสื่อมคลาย ก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญมากๆในวันแม่
อืม ค่ะ แล้วดอกไม้อื่นๆล่ะคะ มีความหมายเฉพาะตัวยังไงบ้าง
ก็มีเยอะเลยครับ อย่างดอกกุหลาบ อันนี้ก็รู้จักกันดี หมายถึงความรัก ความนิยมชมชอบ ความเคารพ หรืออย่างดอกบานไม่รู้โรย ชื่อก็บอกอยู่แล้ว สื่อถึงความมั่นคง ความยั่งยืน ไม่เปลี่ยนแปลงง่าย
อ๋อ ค่ะ
ๆ ดอกพุธก็หมายถึงความแข็งแรง สมบูรณ์ ดอกรัก ชื่อก็ตรงตัวเลย คือความรัก ส่วนกล้วยไม้ก็สื่อถึงความประเสริฐ ความสง่างาม อะไรทำนองนี้ครับ
โห ละเอียดอ่อนมากเลยค่ะ
ครับ ทุกอย่างล้วนมีความหมายดีๆ แฝงอยู่ทำให้การให้พวงมาลัยเนี่ยมันมีความหมายที่ลึกซึ้ง มากกว่าแค่การให้ดอกไม้สวยๆพวงหนึ่ง
การใส่ใจในรายละเอียดทั้งการเลือกชนิดดอกไม้ การค่อยๆร้อยเรียงออกมาอย่างประณีตขนาดนี้ มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับเอ่อวัฒนธรรมหรือคุณค่าที่คนไทยให้ความสำคัญบ้างคะ
อูสะท้อนชัดเจนเลยครับ อย่างแรกเลยคือความประณีต ความละเอียดอ่อน แล้วก็สะท้อนถึงความอดทน ความตั้งใจจริง และที่สำคัญคือความเคารพ การร้อยมาลัยนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะครับ ต้องใช้สมาธิ ต้องใช้ความใจเย็น ความละเอียดอ่อนสูงมาก
จริงค่ะ ดูแล้วต้องใช้เวลาและความตั้งใจสูงมาก
ใช่ครับ คุณค่าเหล่านี้แหละครับที่มันถูกส่งผ่านตัวพวงมาลัยออกมาด้วย ดังนั้นพวงมาลัยจึงเป็นมากกว่าเครื่องสักการะหรือของขวัญสวยงาม แต่มันคือมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้ เป็นศิลปะที่มีชีวิตชีวา แล้วก็เป็นสื่อกลางในการแสดงความรู้สึก ความเคารพ ความรัก และยังเป็นเหมือนบันทึกทางประวัติศาสตร์ ที่ยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันด้วยครับ
ฟังแล้วยิ่งรู้สึกทึ่งในพวงมาลัยแต่ละพวงเลยนะคะ จากจุดเริ่มต้นที่เอ่อโยงใยกับศาสนาแล้วก็ราชสำนัก ผ่านการพัฒนาจนเป็นศิลปะชั้นสูงและยุคหนึ่งแล้วก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งที่เหมือนจะขาดไม่ได้ในหลาย ๆ โอกาสของชีวิตคนไทย เต็มไปด้วยเรื่องราวและความหมายจริง ๆ ค่ะ
ครับผม เป็นอย่างนั้นเลยครับ และนี่อาจจะเป็นเรื่องที่เราเอ่อน่าจะลองคิดตามกันดูต่อนะครับว่าในยุคปัจจุบันที่อะไรๆก็ดูเหมือนจะเร็วไปหมด การซื้อหาพวงมาลัยสำเร็จรูปก็กลายเป็นเรื่องง่ายดายมากๆ เราจะยังคงมองเห็นแล้วก็ชื่นชมคุณค่าของความประณีต ความตั้งใจ ความหมายลึกซึ้งทางวัฒนธรรมที่มันร้อยเรียงอยู่ในพวงมาลัยแต่ละพวง เหมือนที่เราได้คุยกันในวันนี้เนี่ย จะยังคงเห็นคุณค่าเหล่านั้นได้อย่างไรบ้าง ในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปเร็วขนาดนี้ครับ